Da. Messer eingesetzt. Ein Geschenk. Oh. <hums> Laden auf. Er war wieder oh. <hums> ein Ein Gegner übrig. War wohl

เสียตัดไ่เสียงตันก็หอยจะวะมามามาเิะ้นอะไสเกอดิมากว่ามีเขาล้ยงยง Spike in อุยทานเฟือว่ะ แทเเนเพือแบบรัดช็อตอ่ะรัดช็อตคนอื่นเนาะรอออมดอกแล้ลแอ่าแน่นอนถูกต้องไม่ไน,นี่แม่งยังอยู่อ่ะบูชาปืนด้วว่ะเอ้สีสคลาสสิกแม่งยังเข้าอลโหลดูดิ